สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 23 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ เริ่มต้นกันที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 จากลูกยิงของโอลิวัตคิน เบิร์นลีย์ก็เสมอกับทางไบรตัน 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากลุยส์ดัง แต่ว่าเจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากโยฮันเบิร์กกุดมุนเซน นิวคาสเซิลก็เฉือนเอาชนะนักบุญซาแธมป์ตันไป 3-2 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากโจวิลล็อก แล้วก็มิเกลอัลเมรอนยิง 2 ประตู ส่วนทีมเยือนก็ได้ประตูจากทาคุมิมินามิโนะกับเจมส์วอร์ดพราว ฟูลแลมครับเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 0-0 แล้วก็แมนยูไนเต็ดเสมอกับเอเวอร์ตันไป 3-3 วันนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากเอดิสันคาวานี่บรูโน่แล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากทางอับดุลเลเย่ดูคูเล่ฮาเมดโรดริเกสแล้วก็โดมินิกคาเบิร์ตเลวิน นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับ 1 ก็แมนซิตี้ครับมีอยู่ 47 คะแนน อันดับ 2 แมนยูไนเต็ดมี 45 อันดับ 3 เลสเตอร์ 42 อันดับ 4 ลิเวอร์พูล 40 อันดับ 5 เวสต์แฮมมี 39 อันดับ 6 เอเวอร์ตันมี 37 อันดับ 7 เชลซีมี 36 อันดับ 8 แอสตันวิลล่า 35 อันดับ 9 สเปอร์มี 33 แล้วก็อันดับ 10 อาร์เซนอลมีอยู่ 31 และข้ามไปดูที่โซนตกชั้น อันดับ 18 ฟูแล่มมี 15 อันดับ 19 เวสต์บรอม 12 แล้วก็อันดับที่ 20 เชฟยูมีอยู่ 11มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไปทั้งหมด 15 ประตู ส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะ ก็จะมี 4 คู่ สเปอร์เจอเวสต์บรอม วูฟพบเลสเตอร์ ลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้ แล้วก็เชฟยูเจอกับทางเชลซี ส่วนคู่สุดท้ายของสัปดาห์จริงๆเนี่ย เตะคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ ก็จะมีลีดเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซ